ลูกศิษย์แรงแรงลี่คืออะไรอะคะ
แรลลี่
เออ จะอธิบายว่าไงเดีย
ประวัติ
ก็เหมือนว่าเขาเชิญออกไปให้มาเล่าแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตอ่ะ
อ๋อเหมือนเราไปหาลูกค้าแล้วเราเจอปัญหาอะไรเราก็มาเล่าให้เพื่อนฟังอย่างเงี้ย
ชีวประวัติเหรอ
อย่างเช่นในงานรับเข็มเพชรเนี่ย
เหรอคะ
เพชรก็จะมีเวลา30 นาทีมาเล่าว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแล้วมาสำเร็จเป็นเพชรได้ยังไงผ่านอุปสรรคอะไรบ้างแล้วเขามีเป้าหมายอะไรไปต่ออะไรจะประมาณเนี้ยที่เขาเรียกแรลลี่
ค่ะค่ะ
ถ้าก็เราไป search ใน Google เขียนว่าแรลลี่แอมเวย์เนี่ยมีเพียบเลยให้เลือกฟัง
อ๋อค่ะค่ะ
อะไรประมาณนั้นแรลลี่ก็เดี๋ยวพี่วิกรมจะเป็นคนเลือกแรลลี่ส่งมาในลิงก์แล้วเราไปฟังแล้วก็ค่อยมาวิจารณ์กันรอบหน้าว่า แรลลี่เนี่ยเราฟังแล้วเราได้แง่คิดอะไรบ้าง แล้วเราจะอาจจะเอาไปปรับใช้ยังไงบ้างอะไรเงี้ย เราจะได้แง่คิดจากมุมต่างๆสมมุติเราฟังแรลลี่หมอเราจะรู้ว่าอ๋อหมอก็ทำแอมเวย์เพราะอะไรเราฟังแรลลี่ตำรวจอ๋อเรารู้แล้วตำรวจเขาทำแอมเวย์เพราะอะไรนึกออกไหมถ้าเราฟังแรลลี่คนขับแท็กซี่อ๋อคนขับแท็กซี่เขาจะทำแอมเวย์เพราะอะไรเราจะรู้นิสัยของกลุ่มคนที่เราจะไปคุยอ่ะ เราฟังวินมอเตอร์ไซค์แรลลี่อ๋อรู้แล้ววินมอเตอร์ไซค์เขาจะทำแอมเวย์เพราะอะไรนึกออกไหม
ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยเอาประสบการณ์จากการฟังแรลลี่เนี่ยเอาไปคุยกับเขาได้พอเรารู้แล้วคนกลุ่มนี้อยากทำเขาควรจะทำแอมเวย์เพราะอะไร แต่ไม่ใช่เพราะเราอยากเขาทำนะแต่เขาน่าจะได้อะไรจากแอมเวย์ เขาควรจะทำแอมเวย์เพราะอะไรใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็เรียกแรลลี่ เดี๋ยวคราวนี้สัปดาห์ที่แล้ว B หนีเราไป B หนีเราไปบอกว่าจะมา Why I join ใช่ไหมวัน
ได้ค่ะ
นี้มาใช้หนี้
ใช้หนี้
มอนเป็น MC เชิญหน่อยสิ
อ่า ขอเชิญพบกับ อะไรนะ Founder Platinum ขอเชิญพบกับ Founder Platinum
<laughs>
อ่า อะไรนะ มีสองสายแข็งปึก <laughs> มีสองสายแข็งปึกจะมาแรลลี่ให้ฟังนะคะ ว่าประสบการณ์การทำแอมเวย์ของเธอเป็นอย่างไร ขอเชิญพบกับคุณบีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนะคะ ชื่อพัชรีสาชมนะคะ ชื่อเล่นบีนะคะ แล้วก็มีผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ คุณกมล คุณณัฐา กาญจนะเลขาค่ะ แล้วก็อยู่ในสายงานนะคะ เพชรบริหาร คุณชัชวาลอินทนะ แล้วก็คุณเพ็ญพักฟ้าทองศรีสุขดีค่ะ แล้วต้องขอขอบคุณแนวคิดชีวิต แนวคิดธุรกิจนะคะ มงกุฎทูต2ผู้สถาปนา ดร.วิทัศน์ ดร.จินตนาพรเจเด็ดค่ะ ค่ะ ก็ วันนี้ Why I join เนาะ ว่าทำไมเรามาทำแอมเวย์ วันนี้เอาแบบภาคสนามละกัน เอาแบบสั้นๆ สั้นๆ ฝึกภาคสนามนะคะ ก็เริ่มเลยนะคะ เห็นพี่วิกรมแล้วขำอ่ะ พี่ชอบใส่หมวก
อ่ะ
นะคะ ก็ จริงๆอาชีพเดิมนะคะอาชีพเดิมเนี่ยก่อนที่มาทำแอมเวย์เนี่ยค่ะเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้านะคะเปิดร้านขายเสื้อผ้าซึ่งเป็นอาชีพที่คิดว่าเป็นเจ้านายตัวเองแล้วก็ชอบนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่อิสระเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะแล้วก็ขายเสื้อผ้ามาประมาณ 7-8 ปีนะคะซึ่งขายดีมากนะคะขายดีขายดีจนแบบเราทำ statement ซื้อบ้านได้เลยอะตอนนั้นอะรู้สึกว่า happy มากมีความสุขนะคะ
อืม
ได้จับเงินทุกวันนะแล้วก็แบบ
อืม
ได้จับเงินทุกวันเลยแล้วก็ได้แต่งตัวสวยๆซึ่งเป็นชีวิตที่ดีมากก็ไม่คิดว่าจะอะไรที่ดีกว่านี้ในตอนนั้นแล้วนะคะคือแบบคิดว่าโอ้โหเราเลือกอาชีพถูกแล้วแม่ค้าขายเสื้อผ้าเนี่ยชอบมากนะคะได้เหมือนไปช้อปปิ้งนะแต่สุดท้ายผ่านไป7ปีนะคะระหว่าง7ปีเนี่ยก็มี เพื่อนเนี่ยมาชวน เพื่อนเพื่อนสนิทกันเนี่ยสมัยเรียนนะคะก็มาชวนใช้สินค้าแอมเวย์นะคะก็คือคุณกมลเนี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทกันสมัยเรียนมหาลัยเขาก็มาชวนเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า ดีนะ ชวนไปแล้วก็ชวนไปงานด้วยบีก็บอกว่าไม่ไปหรอกเพราะว่า ไม่ว่างนะขายเสื้อผ้าขายดีอยู่แล้วชีวิตดีอยู่แล้วแหละก็ไม่คิดว่าจะไปนะคะทีนี้ขายไปขายมาขายไปเรื่อยๆนะคะจนวันหนึ่งก็เกิดวิกฤตกับชีวิตค่ะก็เลยคิดว่า หุย เราจะต้องหารายได้เพิ่มแล้วล่ะเพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนี้นะเราตายแน่ๆนะคะเพราะว่าเราเกิดวิกฤตกับชีวิตก็คือเราก็จะมีแบบบริหารการเงินผิดไหมคะก็เกิดมีเป็นหนี้สินขึ้นมามากมายเลย ซึ่งเราก็เลยคิดว่าเราต้องมองหาอะไรสักอย่างนึงแหละไม่งั้นก็ แล้วเราก็ไม่มีเงินลงทุนด้วย ก็ไม่คิดว่าจะทำอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนคนนี้ก็มาอีกทีนะคะเขาก็มาชวนค่ะมาชวน ไปดูธุรกิจแอมเวย์ค่ะเขาก็ชวนไปงานประชุมแต่เราก็รู้แล้วแหละว่าแอมเวย์อ่ะมันดีนะสินค้ามันก็ดีนะเพราะเราเคยใช้มาก่อนนะแล้วก็เราเคยรู้ว่าแอมเวย์อ่ะถ้าจะให้ทำให้ได้เนี่ยมันต้องไปประชุม ก็เลยไปตัดสินใจไปกับเพื่อนนะคะที่งานประชุมที่พัทยานะคะตอนนั้นก็เรียกว่างานกระชับมิตรก็ไปกลับมาปุ๊บ2 วัน 1 คืนนะคะกลับมาเลยรู้เลยว่าโอ้โหแอมเวย์นี่แบบ เราตัดสินใจเลยอ่ะ เพราะเราเห็นภาพของคนที่ทำสำเร็จอ่ะแล้วมันได้แบบเนี้ยมันคุ้มอ่ะเราเอาแบบเนี้ยเราเอามันคุ้มนะ ก็เลยกลับมาปุ๊บก็เลยเริ่มถามเพื่อนเลยว่าเราจะต้องทำไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คือมาเรียนนะคะเข้ามาเรียนรู้ตลอดนะคะมาเรียนที่ center เข้ามาประชุม แล้วก็เรียนรู้จนทุกวันนี้ก็คือไม่เคยขาดงานประชุมเลยนะคะแล้วก็รักการเรียนรู้มากนะคะ เพราะเรารู้ว่าผลลัพธ์ของแอมเวย์ตอนนั้นน่ะมันจะได้อะไรนะแต่สิ่งที่อยากได้ในตอนนั้นก็คือตอนช่วงที่ผ่านช่วงแรกๆเลยอ่ะก็ตัดสินใจก็คืออยากได้เงิน เห็นแผนธุรกิจแล้วได้เงินแล้วก็ความคุ้มค่าคือเราชอบเรื่องการท่องเที่ยว เห็นแอมเวย์เนี่ยโอ้โหพาไปเที่ยวแบบดีมากเลยแล้วคนสำเร็จก็บอกว่าการไปเที่ยวกับแอมเวย์นี่แบบดีมากเลยก็เลยชอบตรงนี้นะคะ แล้วก็ ทำมาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ ประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัมนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นก็คือก่อนหน้าที่จะเป็นแพลตินัมเนี่ยก็แบบ โอ้โหแบบ ก็ใช้คล้ายๆเริ่มต้นแบบมันเหมือนเคว้งคว้างเหมือนไม่มีอะไรเนาะเหมือนไม่มีอะไรเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะแต่เราก็ยืนหยัดอดทนนะคะก็ยังเรียนรู้ต่อนะคะ แล้วก็เชื่อฟัง upline เนาะก็ ทำจนมีสายงานขึ้นมานะคะ ก็ทุกวันนี้ก็ ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นแพลตินัม2ผู้สถาปนานะคะ ก็มี แพลตินัม2สายเนาะนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้ว ก็ยังอยากที่จะ ประสบความสำเร็จต่อไปอีกนะคะ เพราะว่าใจอ่ะตอนนี้อยากจะมีรายได้สักเดือนละแสนขั้นต่ำนะ เดือนละแสนนะคะ ก็จะมี เป้าหมายว่าปีบัญชีนี้จะทำมรกตนะคะ จะเป็นมรกตนะคะ ในปีบัญชีนี้นะคะ เพราะว่าอยากมีรายได้เดือนละแสนนะ แล้วก็ไปเที่ยวกับแอมเวย์ตามเป้าหมายก็คืออยากไปสวิตด้วยนะคะ ก็คือจบฮาวายแล้วแต่ก็ยังอยากไปสวิตด้วยนะคะ ก็เลยอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ว่าเข้ามาเรียนรู้นะคะ จนเรียนรู้จนเราแบบเข้าใจจริงอะ แล้วก็แอมเวย์ก็จะเป็นโอกาสให้กับครอบครัวเราได้ค่ะ ก็ โอเคค่ะ สั้นๆแค่นี้